นี่ทำร้ายคนไข้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
<laughs> คนไข้เป็นหนักกว่าเดิมไหมคะอ่ะเอ็กซเรย์หน่อยค่ะเอ็กซเรย์คนไข้หน่อยค่ะคุณหมอ
ทำไม
อ่ะเอ็กซเรย์คนไข้นะคะนี่คือจออ่านค่าเอ็กซเรย์ค่ะ
ปวด
คุณหมอคนไข้ตายแล้วค่ะ
แอมนูนิก้า
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสร้างบ้านเมืองจำลองให้เป็ดกับเพนกวินดารานักแสดงตัวเดิมของเราแต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนบ้านคราวที่แล้วเราใช้ เลโก้ไว้ เลโก้อันเล็กนะคะ สร้างบ้านแต่ตอนนี้เราจะใช้เป็น
ไอ้ตัวเนี้ย
บล็อกไม้จ้า แอบแม่เห็นหรอก แอบไม่มิดหรอกตัวใหญ่เกินเราจะใช้บล็อกไม้พวกนี้นี่จำลองเมืองให้เป็ดกับเพนกวินนะคะ
หนูบอกแม่พูดแล้วหนูไม่อยู่ด้วยหนูแอบแล้ว
แอบแล้วเหรอ
ใช่ดู
มาเรามาสร้างบ้านกันสร้างเมืองให้เป็ดกับเพนกวิน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ดารา
มันยอดมาก
อันนี้เป็นร้านอะไรอยู่นี่อันนี้เป็นร้านอะไร
มาจับผม
ร้านตัดผมใช่ และนี่คืออะไรเนี่ย
ที่โทรหานะจากเพลงที่ไฟไหม้
อ๋อ ไว้โทรหาเหรอและนี่รถอะไรรู้ปะ
รถถังขยะ
รถถังขยะ <laughs> เพราะว่ามันสีเขียวใช่ไหม
ใช่มันเหม็นนะดู
<laughs> เหม็นใช่ไหมรถขยะเหม็นนี่แล้วโยนี้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันใช่ มาเรามาเริ่มสร้างบ้านเลยเทเลยนะ เทเลย
เดี๋ยวหนูเทให้
เทเลยโอ้ล่วงนี่มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีนี่มีรถตำรวจด้วย
เดี๋ยวนี้ขี่
ดูนี่จะขี่อะไร โอ้โหเข้าไปอยู่ในตะกร้าโอ้โห ตัวไม่ใช่เล็กๆมา นี่เดี๋ยวแม่จะเริ่มสร้างโรงพยาบาล
มันเหมือนมอเตอร์ไซค์นี้ได้เลยเข้าไปนั่งในตะกร้า มีโยกเยกได้ด้วยนะดู
อ๋อโยกเยกแบบนั้นเหรอคะ นี่เอ้ยเดี๋ยวโตล้ม
อันนี้ตัวท็อปนะอันนี้ดู
ไหน สต็อปเหรอ
ตัวท็อป
อ๋อ
มาตอบคนไง
มันเป็นรีโมทเหรอคะ
ทั้งหมด
จริงๆใน ของเล่นเนี่ยเขา มีถนนให้ด้วยนะคะแต่ว่า
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ
ถนนมันพังไปแล้ว ไม่มีค่ะ
ฮัลโหล ครับ
ไม่มีใครอยู่ทางนั้นค่ะ <laughs> อ้าวดาราของเราขยับไปก่อนเราแม่ตู่สร้างเสร็จก่อนนะ
Okay.
สร้างเสร็จก่อน นี่แม่ทำโรงพยาบาลกับตำรวจแล้วก็โรงเรียนอยู่ใกล้กันเลย โอ้โห หลังคาโรงเรียน เอ๊ดูที
มันก็คือ
อันนี้คืออะไรนะ
ห้องพักโรงแรมไง
อันนี้สถานีดับเพลิง หาหลังคาก่อนนะ นี่แม่เอารถดับเพลิงมาจอดก่อน ไม่มันหลังคามันจะเป็นสีส้มหรือเปล่า หลังคารถดับเพลิงหาย นี่ไง เอาหลังคาไปอยู่บนรถ แล้วรถจะวิ่งยังไงอะลูก มันวิ่งไม่ได้นะสิ อ่ะ เดี๋ยวแม่ต่อก่อนนะต่อให้เสร็จก่อนนะคะ
มันจะอยู่หรือเปล่า อันนี้
นี่เมืองของยูนิกับแม่ตู่ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่มีหลายบ้านเลย หลายหลังเลย
ไป กันเยอะไปกันเยอะ
นี่แต่ว่าเมืองเรามีประชากรอยู่แค่2คนเองก็คืออะไรลูก ประชากรในเมืองนี้มีใครมั่ง
ไม่เป็นแต่หนูเป็นวิ่ง
ใช่ มีแค่2คนเอง มีเป็ดกับนกเพนกวิน ทำไมเมืองมีเยอะแยะเลย แต่ว่าประชากรมีน้อยจังเลยอ่ะ จะเหงาไหมอ่ะ
ไม่เหลืออันนี้
อันนี้คือสะพาน
คือกระเป๋า
ใช่ อันนั้นก็คือสะพานค่ะ นี่นะคะ
เอามาต่อสู้กัน
เย้ยเอาสะพานมาต่อสู้กัน ไม่ใช่โจรนะคะ ไม่ใช่โจรนะ สะพานไม่ใช่โจร เอาไว้ขังเหรอคะ นี่ เอาไว้เป็นกรงขังจับคนร้าย เอาเรามาเล่นบทบาทสมมุติกันนะคะ เอาเพนกวิน วันนี้จะไปไหนคะ
จะไปโรตีค่ะจะไปเที่ยวทะเลค่ะ
อ๋อ ไปกับเป็ดเนาะ ไอ้ขึ้นรถแท็กซี่ไปกันเลย ตานาตานานา ตานานาตานานาเฮ้ย รถคว่ำ เอ้า ทำไมต้องชนป้ายด้วยพังละ พังข้าวของสองคนนี้ ไปเลย โอ้ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ บุ้งเอ้ย รถเหาะ รถเหาะได้ด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ รถคันนี้ ไปกันเลย โอ้โอ เป็ดลืมของไว้ที่บ้าน กลับบ้านไปเอาของก่อนนี่ บ้านเจ้าหญิงนี่ บ้านเจ้าหญิงสวย กลับบ้านไปเอาของก่อน ต๊อกแจ๊ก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 
ไปเอาแผลมา
อ๋อ เพนกวินไปเอาแพมาไว้เล่นน้ำทะเลเหรอ ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะ แม่รู้สึกว่าแม่ได้กลิ่นไฟนะ กลิ่นควันไฟ ไฟไหม้หรือเปล่า ไฟไหม้หรือเปล่า ไป เราไปดับเพลิงกัน ไหว ไปขึ้นรถดับเพลิงมา ขึ้นรถดับเพลิงมาเลยเพนกวินกับเป็ด วีโววี รถเพนกวิน เอ้ย รถดับเพลิงร้องยังไงลูก รถดับเพลิงร้องยังไงคะ
N N N N
เอ้ย เอา วีวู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 ไฟไหม้ที่ไหนนะ ไฟไหม้ที่ไหน ปั๊มน้ำมันหรือเปล่า จอดแล้ว
ไม่ใช่
ที่ไหนอะ
นี่ที่นี่ที่นี่
อ๋อ ที่บ้านเหรอ ไฟไหม้บ้านเป็ด ไฟไหม้บ้านเป็ด ไม่วีโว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 นี่ พนักงานดับเพลิงก็มาถึง พนักงานดับเพลิงกระโดดลงรถอย่างรวดเร็ว ดับไฟแล้วดับไฟแล้ว
หัวที่เลย
หัวทิ่มไปเลยอ่ะ เร็วต่อสายตรง นี่มันเสียงน้ำหรือเปล่า และแล้วไฟก็ดับอย่างเรียบร้อย พลเมืองดีทั้งสองคนก็ไปแจ้งตำรวจว่ามีเหตุไฟไหม้ให้ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุว่าเกิดเหตุจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่ามีใครลอบทำร้าย
นี่
ไปแจ้งตำรวจเร็ววีวูวีวูวีวูเราจะขึ้นรถดับเพลิงไปแจ้งตำรวจกัน
รถแท็กซี่มาเป็นโจรค่ะ
อ้าวรถแท็กซี่เป็นโจรเหรอคะ ทำไงดีสองคนนี้จะทำยังไงดีขึ้นรถอะไรไปดี เรียกโทรเรียกตำรวจโทรเรียกตำรวจเป็ดเพนกวินก็ไปโทรหาตำรวจเอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
อันนั้นไฟแดง อันนี้ค่ะโทรศัพท์อยู่นี่ค่ะกริ๊งกริ๊ง กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหลคะ
มีโจรค่ะโจร
มีโจรเหรอคะ
ใช่ค่ะมีโจรค่ะโจร มาขึ้นบ้านแล้วก็เผาบ้านเป็ดด้วยค่ะ
โอเคค่ะโทรเรียกรถดับเพลิงเลยค่ะ
รถดับเพลิงไปดับไฟแล้วค่ะต้องโทรเรียกตำรวจค่ะ
โทรเรียกตำรวจมาไม่มีที่น้ำค่ะ
อ๋อ ไปตำรวจก็มาตำรวจก็มา ตำรวจมาเร็วอยู่ เร็วปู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  ทำไมตำรวจโหดร้ายจังคะตำรวจมาชนประชากรได้ยังไงคะ ตำรวจมาชนประชาชนไม่ได้นะคะ
ก็มันชนรถชนหมดป๊าป๊า
อ๋อโดนรถชนเหมือนป้าป้าเหรอคะนี่ค่ะนี่ค่ะเราจะไปชี้ตัวคนร้ายกันนะคะ
นี่ค่ะ
เอ้ยจับคนร้ายแล้วปีปูปีปูปีปูโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหโหคนร้ายโหดอ่ะ คนร้ายโหดไปนะคะ คนร้ายทำไมโหดจังคะคนร้ายอ่ะ เราสองคนไปหลบหลังก่อน ไปหลบข้างหลังก่อน ไปหลบหลังบ้านกันนะ
เดี๋ยว
อ่ะสู้กันเลยสู้กันดุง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 สู้กันเลย สู้กัน พังบ้านบ้านพังหมดแล้วค่ะ โรงเรียนพังแล้วค่ะโอ้สถานีดับเพลิงก็พังด้วยค่ะ นี่ หลังคาอะไรแบบนี้ใครเป็นคนออกแบบ <laughs> อ่ะเกิดเหตุคนร้ายเจ็บตัวไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลเลยตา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 
เดี๋ยวเอา เดี๋ยว อะไรจะไป
โรงพยาบาลมารับเหรอคะ โรงพยาบาลมารับคนร้ายเหรอคะ
ฉันส่งข้างหลัง
อ่ะขึ้นข้างหลังค่ะ อุ้ย เจ็บหนักกว่าเดิม <laughs> อ้าว ทำไมโหดจังคะ ทำไมพี่ยูนี่โหดจังคะพังบ้าน หัวทิ่มเลยโรงพยาบาลฝั่งนี้ อ้าวคนร้ายก็ขึ้นรถพยาบาลไปตามคุณหมอโทรเรียกคุณหมอเร็วปีปูปีปูมีคนไข้ฉุกเฉินค่ะคุณหมอมีคนไข้ฉุกเฉินค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปตรวจค่ะ
คุณหมอมาแล้วค่ะ รับคนไข้ไปตรวจนะคะขึ้นเตียงเลยค่ะขึ้นเตียงเลยค่ะ ตรวจคนไข้หน่อยค่ะ มีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
หัวใจเต้นค่ะเลือดออกตรงหัวชน
ว้ายทำไงดีคะคุณหมอ ต้องผ่าตัดไหมคะ
ไม่ค่ะต้องใส่ เฝือก
ต้องใส่เฝือกเหรอคะ คุณหมอรักษาให้หน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะปฏิบัติเลยค่ะ อันนี้คือทำอะไรคะ
คือเอาไว้ตรวจสองอัน
ตรวจ2อันเลยเหรอ โอ้โหคุณหมอช่างรอบคอบเหลือเกิน นี่ฟังเสียงหัวใจเต้นแล้ว ฟังเสียงหัวใจเต้นแล้วแล้วไงต่อคะ คุณหมอก็หยิบแว่นมาใส่ <laughs> นี่คืออะไรคะ
เอาไว้มาใส่ต้องเป็นไส้
เอาคนไข้ต้องใส่แว่นด้วยเหรอคะคนไข้ตัวเล็กกระปิด
นี่ค่ะเอาไว้เป็นบ้านค่ะ
เอาไว้เป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณหมอตรวจคนไข้ก่อนนะคะคนไข้อาจจะต้องนอนพักฟื้นด้วยค่ะแล้วอุปกรณ์เพิ่มเติมที่คุณหมอไปหยิบมา อันไหนคะ
เตียงนอ
อ๋อเตียงนอนนะคะอันนั้นคือเตียงนอนวิ่งได้เหรอคะ
น รถเข็นเตียงนอน
อ๋อรถเข็นเตียงนอนค่ะแล้วไงต่อคะ นี่ทำร้ายคนไข้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
<laughs> คนไข้เป็นหนักกว่าเดิมไหมคะอ่ะเอ็กซเรย์หน่อยค่ะเอ็กซเรย์คนไข้หน่อยค่ะคุณหมอ
ทำไม
อ่ะเอ็กซเรย์คนไข้นะคะนี่คือจออ่านค่าเอ็กซเรย์ค่ะ
โอ้
คุณหมอคนไข้ตายแล้วค่ะ คนไข้อาการหนักนะคะ ทำแบบนี้ไม่ดีค่ะเอาวัดไข้ก่อนนะคะวัดไข้คนไข้ก่อนค่ะ ปูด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 โอ้โหมีไข้ไหมคะ มีไข้ไหมคะ มีไข้เหรอ โหกระดูกหักด้วยเหรอคะคุณหมอ กระดูกหักด้วย นี่คุณหมอก็มาทาเล็บเสริมสวยแล้วนะคะพักจากการรักษาตัวคนไข้เหรอคะ โอ้ อ่ะคุณหมอไปพักผ่อนไหมคะคุณหมอเดี๋ยวพักก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะคุณหมอ คุณหมอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมอะไรดีคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งแอนนี้ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย